อันนี้เขามีฉายานะคะอาราลี เอ็ม ซี ที ออย เนเอล เอฟ เนเอล เอฟ
เอลเอต้องต้องต้องมีท่าเต้นตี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 
ยังไงฮะ ตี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  ตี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 
ทำไมขุนพลได้ไม่เหมือนเชฟเลยอ่ะ
อ่าอ่าคนแบบนี้คนแบบนี้คนแบบนี้
คิมิโนโตะ
มาให้กำลังใจอะไรนี้
ขอบคุณมาก มีความสุขที่สุดเลยเว้ย
Yes Chef โอนะเตง มีผู้หญิงนะครับมาที่รายการเราแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการขนมหวานนะครับเพราะว่านี่คือ Yes Chef โอนะเตงนี่เป็นไงวันนี้เปิดแบบเบาๆ soft
อารมณ์ดี
ๆฮะ นี่เรารู้ซะแล้วเรารู้ส่งซะแล้ว เรารู้เวว่าจะต้องเป็นแนวจีบซะแล้วเขาจีบกันนะครับก็คือถ้าทางทางภาพก็คือเห็นว่าเขาจีบกันเชฟพลอยสวัสดีครับเชฟพลอยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะ
เชฟพลอยจาก KCG นะครับปรบมือหน่อยดิปรบมือหน่อยนะฮะปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชฟพลอยมีแฟนยัง
เฮ้ยคำถามมาแบบนี้เลยเหรอ
อันนี้คือแบบขยับซ้ายหนึ่งได้ไหมฮะ ปั๊บใจเราจะได้ตรงกันเนี่ยฮะ
เอ้ย นี่เรามารายการอาหารจริงๆใช่ไหมคะวันนี้
เป็นเชฟพลอยตอนนี้เห็นบอกว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการขนมหวานแล้วก็เบเกอรี่ร่วมสมัย
พลอยก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะว่าตัวเองมีฉายาแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะฮะ วันนี้เนี่ยจะต้องมาเจอกับดารารับเชิญของเราเขาเป็นแบบคุณตั้มเดอะสตาร์คุณรู้จักเขาอยู่แล้วแหละ
อืม
หรือคุณจะเข้ามาเลย
ไม่มีจังหวะส่งเข้า
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่รายการทีวีนี่คือ YouTube
ไม่
YouTube คือจะจะเล่นอะไรก็ได้ free form เข้าเลยครับเชิญเข้าเลย
ได้เลย โอเค
ไม่มีปกครับไม่มีปกไม่มีปกมือไม่ปกมือ
ไม่ปรบมือด้วย
ปกไปครั้งเดียวเพราะว่าเชฟถือว่าให้เกียรติเขาเป็น
โอเคค่ะ
ambassador
อ่า
เอาอันนี้ให้เกียรติเชฟไปแล้ว
ให้เขาเป็น KCG Ambassador Chef
และให้เชฟเขาแนะนำตัวอย่างชื่อจริงชื่ออะไรเขา
เขาแนะนำแล้วเขาขึ้นซุปเปอร์คุณ
เชฟชาติการโพยิ้ม
อ่ะข้างล่างนะคะ
เฮ้ย ทำไมนามสกุลโบยิ้มอ่ะ
เอาก็ยังจะถามอีกเหรอคนนามสกุลเดียวกันน่ะ
ไปซะแล้ว
ไปซะแล้วมาจึง
แล้วเชฟเนอร์เหมือนเขาไหมเนี่ย
ไม่เนอไม่เนอ
ไม่เนอร์ เอาแล้วอ่ะตั้มปกติเราทำอาหารไหมเนี่ยวันนี้ต้องมาทำอาหาร
ผมมาทำอาหารอยู่แล้ว
ขนมหวานทำไหม
ขนมหวานผมก็ทำนี่ผมทำสิ่งที่เชฟทำไม่เป็นด้วยนะเมื่อกี้นั่งคุยกันนะ
เออเมื่อกี้คุยกันแล้วแบบมีอย่างหนึ่งค่ะพลอยทำไม่เป็นแต่ว่าวันนี้พี่ตั้มจะมาสอนพลอย
รู้หรือยังว่าคนที่จะมาเติมเต็มในชีวิตเขาต้องเป็นใคร
อุ้ย อุ้ย
ไม่ใช่มามาพูดไปเรื่อยมามุกเสี่ยวมุกอะไรมันไม่ใช่
จริงเหรอ มันคือคนที่มีสาระอย่างเรา
คนสาระอย่างเรา
เมนูที่เขาที่เขาอธิบายให้คุณฟังเมื่อกี้คือเมนูอะไรเชฟพลอย
ถั่วเคลือบแก้วค่ะ
งงนะดิ
อันนี้คุณเรียนมาจากที่ไหน
มองกระดอเบอร์
มองกระดอเบอร์
ใช่
เขามีแต่กองอะไรนะ
กอดองเบลอค่ะ
กอดองเบอร์นี่คือไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้นะอันนี้อันนี้ระดับสูงกว่านั้น
อยู่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สูงกว่าอ
มองกระดอเบีอร์
ก
เชฟ
สงสารเชฟ
อ่ะแล้ววันนี้เมนูที่จะมาทำวันนี้ที่ให้ตั้มต้องทำตามคุณต้องทำตามนะ
ใช่วันนี้พี่ตั้มต้องทำ
คุยสบายอยู่แล้ว
เชฟพูดอะไรคุณต้องพูดว่า
ด้วย
เย็ดเชฟ
เออ
เย็ดเชฟโอเคนะเตง
อ่า โอนะเตง
โอ้เย็ดเชฟโอนะอะไรอยู่เนี่ย
คุณรับคุณรับแค่ yes chef พออ่ะลองลองสมมติสมมติอ่ะตั้มตั้มช่วยส่งอาราลี่ให้หน่อย
พี่ตั้มเอาอาราลี่ให้หน่อยค่ะ
Yes Chef
โอนะเตง
นี่ อย่างนี้คือถูกต้องดูไว้นะครับ อี พี ต่อไปนะครับคือจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ฮะ
อืม
พอคุณรับปั๊บ
Yes Chef
โอนะเตง
นี่อย่างนี้เลยนะอันนี้คือถูกต้องเลยวันนี้เมนูที่จะทำคืออะไรครับ
วันนี้นะคะเราจะทำเมนู Keto Basque Cheesecake ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เอ็ม ซี ที นะคะจาก Allowrie ค่ะ เอ็ม ซี ที Butter ปกติแล้วเนี่ยเราเคยจะได้ยินแต่ เอ็ม ซี ที Oil ตัวนี้ก็คือเขาจะแบบมีคุณสมบัติที่ดีกว่าเวลาที่เราไปทำขนมเนี่ยก็คือจะไม่มีไขมันสะสมในร่างกายค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ทานคีโต
นี่ให้พลังงานสูงด้วยถูกไหมฮะ
คีโตใช่ไหมคะใช่ค่ะให้พลังงานสูงแต่ว่าเป็นพลังงานที่ดีจากไขมัน
ใช่
อ่าคีโตให้พลังงานสูงแล้วคิมิโนโตะมันให้พลังงานสูงไหมคะเชฟมันให้พลังงานสูงไหม
ครับ เชฟถ้าท้อใจก็มาทางผมได้ ทาง ทางนู้นอาจจะแบบ
ไปทางนู้นซะแล้ว อ้าวเรามาเริ่มกันยังไง
ยังยังยัง
เขาเหมือนมีอีกชื่อหนึ่งเรียกอะไรนะเนย เอล เอส อะไรอ่ะ
อุ้ยใช่ค่ะอันนี้เขามีฉายานะคะ
อันนี้เหรอ
อาราลี เอ็ม ซี ที Oil เนย เอล เอส เนย เอล เอส
เอลเอต้องต้องต้องมีท่าเต้นเนาะ
อย่างนี้เหรอ
ท่าไหนท่าไหนที่ตั้มสอนหน่อย
ท่ากำลังฮิตเลย
ยังไงฮะ
ตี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 
ตีเตียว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 
ตีตีตี
เตียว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 มาดูวัตถุดิบครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับเชฟนี่เป็นทางการเลยเห็นไหม
พอก่อน โอเควัต วัตถุดิบนะคะอันแรกก็จะเป็นเดวันเดลครีมชีสค่ะแล้วก็เป็นวิปปิ้งครีมนะคะน้ำตาลหล่อฮังก้วยค่ะไข่ไก่แป้งมะพร้าวเกลือแล้วก็กลิ่นวานิลาของพี่ตั้มครบไหมคะครบไหมคะอันนู้น
อุ้ยชวนถามว่าครบไหม
เฮ้ย เปิดมาเปิดมาอย่างหวาน
ถามว่าครบไหมแล้ว
ของพี่ตั้มครบไหมคะ
ครบไหมคะครบไหม
อ๋อครบไหม
เออ
คะ
ครบครับ
เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณ
อ๋อ
กลัวว่าเดี๋ยวว่าเออ ingredient ไม่ครบแล้วเดี๋ยวจะทำมารสชาติต้องให้เหมือนเขานะเราชอบนักร้องไหม
ไม่ครบ ใช่ ชอบค่ะ
เพลงที่เราชอบที่สุดคือเพลงอะไร
ชอบฟังเพลงของแบบสไตล์แบบเบเกอรี่มิวสิกของแบบพี่บอยโกสิยพงษ์อะไรแบบนี้
พอเขาไปทำเบเกอรี่ไง
ต่อให้โลกจะหมุน
เออ
สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย
สึกเท่าไร โอ้ยพอ
ยังไงเรามีไหมเขาชอบสไตล์เบเกอรี่
บุษบาเกิดมาจากความสดใส
คนนั้นน้องก็มา
แล้วใครมันเป็นออกมาให้รู้อยู่
นี่แกร้องเพลงอะไรวะ
เราเริ่มกันยัง
เริ่มมา
เริ่มแล้ว
กติกาเขารู้ใช่ไหมว่าคุณต้องทำให้เหมือนเชฟ
รู้ฮะ
ถ้าเชฟสั่งอะไรมาคุณต้องพูดคำว่า
Yes Chef
ปั๊บ
โอ้นะเต
เอ
อ่า
ง
อเป็นการ recheck กันนะฮะ
ครับผม
เออ
เมนูวันนี้แบบไม่ยากมากใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ
คุณผู้ชมสามารถทำตามได้ไหม
ได้แน่นอน
เปิดตู้เย็นออกมาดูมีอะไรอยู่ในตู้เย็นอารารี่มียัง
มีแล้ว
อ่าถ้ามีอารารี่มีผลิตภัณฑ์ของ KCG ทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะถ้าไม่มีนะคะเราสามารถไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ค่ะพี่ปอยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ
อืม ครับ
KCG มากมายนะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้นำเข้าแบรนด์ผลิตภัณฑ์แบบสี่สิบกว่าแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก
ครับ ครับ อ่าอารารี่มาจากออสเตรเลียนี่อันนี้จำได้ออสเตรเลีย
อืม เอ้ย
from อ่า หนึ่งแปดหกเก้า หนึ่งแปดหกเก้าใช่ป่ะ
ว้
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
าว
จำได้ผมทำ
ที่สุดค่ะ
พิธีกรอันดับหนึ่ง
ทำ ทำเทปเดียวผมรู้เลย
โอ้โหพิธีกร
ที่สุด
ข้อมูลผมแม่น
อันดับหนึ่ง
KCG Ambassador Chef
เออ ผมยังวนอยู่กับ Yes Chef Yes Chef อยู่เลย
เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีครีมชีสก่อนค่ะ ไม่รอเลยนะพี่ตั้ม
ไปเลยครับเชฟไปเลยเดี๋ยวผมนำทำนำเชฟไปเลย
ไปเลยนะ
คุณต้องฟังเขา
ตีครีมชีสให้นุ่มลงก่อนค่ะ
เชฟทำเลยฮะ
โอเค
เขาตามได้ แต่เชฟต้อง
นี่เชฟลอกผมนะ
เฮ้ย
ลอกผมนะ
เราทำตามเขาแท้ๆ
เตือนใจ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ไข่ค่ะ
Yes chef
โอเคโอนะเตงใส่ไข่สองฟองลงไปเลยค่ะ
ไม่เหมือนเชฟวิลแมน โอ้แล้วแต่ yes chef yes chef ก็ผมเริ่มได้แค่นี้ <laughs> วิไม่เอาดีเราไม่บูลลี่เชฟ
เอ้ย เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมของเหลวที่เหลือได้เลยค่ะ
Yes chef โอ้ยนี่ก็เสียงดังดังอย่างเงี้ย เชฟอันนี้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 โอเคไหมฮะเนี่ย
โอเคค่ะ
ดูแล้วจำไปใช้นะ
วันนี้อันนี้นะอันนี้ดูเป็นแบบ watering ดูแบบเหลวๆนะ
ใช่
อันนี้ยังมีความแบบข้นๆหน่อย ตอนนี้ก็ใส่นี้เข้าไปเลยนะฮะ
ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลยค่ะแล้วก็
อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะครับ
กลิ่นวานิลาค่ะ
แล้วก็กลิ่นวานิลาสีดำ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งมะพร้าวแล้วก็เกลือลงไปได้เลยค่ะ
Yes chef
อ๋อลืมลืม
เฮ้ยใจหนึ่งใจหนึ่งก็ต้องลอกว่า
คุณต้อง คุณต้องกระซิบ
ทำถูกไหมวะ
เนี่ยก็เห็น
อีกใจหนึ่งก็ต้อง yes chef ด้วย
คุณก็มากระซิบกระซิบกระซิบอยู่ตลอด
เอ้ย
เสร็จแล้วเราก็มากรองให้ส่วนผสมเขามีความเนียนขึ้นนะคะ
Yes chef
เออโอ้โหเคยคล่องคุณคล่องว่ะ
คล่องแล้ว Yes chef
โอเค ยังยังไม่ได้พูดเลยพี่ตั้ม
เออคุณพูดแพร่มเพื่อคุณอ่ะ
ผวาหมดแล้วเนี่ย
เออ
เสร็จแล้วเราก็ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะใส่ลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราเอาเข้าเตาอบกันค่ะ อันนี้ใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีค่ะ
สามสิบห้านาที
ใช่อุณหภูมิสองร้อยยี่สิบองศา
ครับ
อ่า
ค่ะ
อ่ะต่อไปทำอะไรครับเชฟ
ทำ <laughs> ส่วนที่สองนะคะจะเป็นยูสุ
เนี่ย
curd ค่ะ
อะไรนะ
ยูสุ curd
ยูสุเคิร์ด
ใช่ก็คือเป็นซอสยูสุค่ะ
อ๋อ
เอาไว้ราดบนหน้าอ่า
ใช่เอาไว้ราดบนหน้าค่ะเพราะว่าชีสเค้กข้างล่างเขาจะมีรสหวานนิดนึงข้างบนก็มีความเปรี้ยวนะคะก็จะได้ตัดรสชาติกันดี
อ่า
อืม
อืม
เอาเลยฮะ
มา
เริ่มเลยค่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มยูสุนะคะใส่ลงมาในหม้อก่อนค่ะ
ผมนึกว่ามะนาวตอนแรก
มันหอมว่ะ
ส้มยูสุ หอมไหมเขาถามว่าหอมไหม
หอมไหมคะ
หอมแล้ว
เอ้ย
เขาชวนแล้วว่าเราไม่เอาได้ไง
คำถามล่อแหลมตลอด เสร็จแล้วใส่น้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ
ครับ
กะเอานะคะอันนี้ก็เป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยค่ะ
อันนี้แหละจังหวะกะเอาเลยนะคนละแบบแน่นอน
สายหวานป่ะเราอ่ะ
ใส่หวาน
โอ้โหมาเป็นก้อนเลยตะกี้
มาแล้วเราก็มาจุดไฟกันค่ะ
โอเค
แล้วก็ระหว่างนี้นะคะเราก็จะใส่ไข่ลงไปในน้ำตาลครึ่งหนึ่งที่เราแบ่งไว้แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
Yes chef
อันนี้บอกบอกเคล็ดลับนิดนึงก็คือเวลาที่เราใส่น้ำตาลกับไข่ลงไปด้วยกันนะคะเราต้องคนให้คนให้เขาเข้ากันเลยเพราะว่าน้ำตาลจะมีปฏิกิริยาทำให้ไข่เขาสุกแล้วก็ขึ้นมาเป็นริมๆค่ะ
เหรอ
ใช่
อืม trick and trip
วิน้ำตาลทำให้ไข่สุกได้ด้วยเหรอ
เออ ใช่น้ำตาลกับเกลือค่ะแล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะเราก็เอ่อต้มน้ำส้มยูสุเขาเริ่มมีควันขึ้นมาแล้ว
ครับ
เราก็จะค่อยๆเทลงไปครึ่งนึงนะคะ
ค่อยๆเทนะ
เออ
สายไม่ถนัดด้วย
วิธีจับเขาเป็นเขาจับเหมือนดินสอแล้วเขาก็คนอย่างนี้
ใช่มันจะถนัดมากกว่าค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาตั้ง
เขาเทหมดเหรอ
ใส่ไม่ใส่ไม่หมดเหรอ
ไฟอีกรอบหนึ่ง ไม่หมดค่ะครึ่งหนึ่งคือการที่เราทำแบบนี้เพื่อปรับอุณหภูมิของไข่ค่ะใช่
ไม่ต้องใส่หมด อืม
แล้วพอเสร็จนะคะขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรีบคนด้วยมือนึง คนในหม้อค่ะใช่แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้
แสดงว่าอันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
กระบวนการนี้เนี่ยถ้าเราหลุดไปปั๊บเป็น scrambled egg นี่คือ
ใช่เป็น scrambled egg ก็ใช้ไม่ได้เลยก็ต้องทิ้งค่ะแล้วก็บางทีถ้าเราแบบคนช้าเกินไปไข่มันก็จะมีความคาวขึ้นมาด้วยค่ะ
ใช้ไม่ได้เลย
Yes Chef
โอเคแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะแล้วก็คนอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งตรงกลางเขาจะโดนไฟโดยความร้อนโดยตรงค่ะก็จะยิ่งทำให้มันสุกเร็วขึ้นค่ะ
ครับ เออเชฟเขาทำไมของผมเป็นฟองเยอะอะ
พอพี่ตั้มตีเยอะค่ะยิ่ง
ตีตีแรง
ใช่ถ้ายิ่งตีเยอะมันเหมือนวิสเอาอากาศเข้าไปนี่ค่ะ
แล้วมันจะทำให้นุ่มนวลขึ้นไหม
ไม่
ฟองอากาศเยอะ
เนื้อมันจะหยาบขึ้น
แล้วมันก็บอกเป็นหยาบๆอยู่
เนื้อเนื้อ เนื้อมันจะแบบ
คนละอย่างพี่ เชฟครับผมคนถูกไหมครับช่วย
ถูก
จองจับมือผมคนหน่อยว่าเวลาแบบเวลาผมทำไมผมคนได้ไม่เหมือนเชฟเลยอ่ะ
อ่า คนแบบนี้คนแบบนี้คนแบบนี้
มีโต๊ะ
คนแบบนี้คนแบบนี้
มีโต๊ะ
เนี่ยอันนี้เริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
ส่วนผสมแบบนี้
ดูดีนะฮะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อ้าว
ไม่เอาตัดก่อนดิเอาเป็นคนๆไปดิ
โอ้ปิดทางหมดเลยอ่ะ
พี่ตาม
บล็อกเลยอ่ะบล็อกเลยอ่ะ
บอก บอกได้ให้บอกดิ
บล็อกเลยอ่ะ
แล้วเอาไว้ตรงกลาง
วิวิ
แล้วเอาไว้ตรงกลาง
วิวิ feel ซบไหล feel ซบไหลคุมแล้วอันนี้มึงคุมแล้ว
มีความสุขที่สุดเลยเว้ย
พี่เวลาพี่ตั้มคนใช่ไหมพี่ตั้มชอบเอาเอาลึงออกมาไงมันก็
มันต้องทำยังไงครับเชฟ
มันยังควรจะอยู่ตรงกลาง
อะไรลองเชฟทำให้ดูสิ
ไม่
มึงหลอกเชฟทำมา ไม่ได้โกง
เนี่ยนะ อีกนิดเดียวจริงๆมาให้กำลังใจอะไร
อุ๊ยขอบคุณมาก
มาให้กำลังใจอะไร
อุ๊ยขอบคุณมาก
ใส่ Allowrie เอ็ม ซี ที Butter นะคะ
อันนี้ไงถ้าใช้แล้
นี่ไง
น
วจะเป็นตัวนี้นะฮะนี่
ี่ ใช่ค่ะ มีทั้งแบบเค็มแล้วก็แบบจืดค่ะวันนี้เราเลือกใช้แบบจืด
แบบจืดเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้คุมรสชาติได้ดีกว่าแบบเค็มค่ะแล้วก็ไปพักให้เย็นลงค่ะแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
อืม
ครับ
อ่าอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะอุ้ยฮาโลวีนเขาก็มีเค้กเต็มไปหมดเลยทำเค้กฮาโลวีนแบบนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่ว่าทำเอง
ถ้าเค้กแต่งงานของเราจะทำเองไหมครับ ไงเอาไปดิ
ใจเย็นๆนี่เชฟพลอย
มุ่งไปดิ
เชฟพลอยคุณอ่ะขั้นตอนที่สามเชฟพลอย
มาขั้นตอนที่สามค่ะวันนี้จะเป็นที่เป็นครีมชีส frosting นะคะแต่ว่ารสชาติของวันนี้จะเป็นรสชาติ Earl Grey ค่ะชา Earl Grey ตัว
เออ
เออเก๋
นี้
เอาโถแกก็เออสิวะเกไง
นี่ไม่ใช่แกเออเกรเออเกร
เอา
frosting คือยังไงเชฟ
frosting คือที่ตกแต่งด้านบนเรียกว่า frosting
ไม่ใช่แบบว่าเหมือน Frozen เหมือนอะไรอย่างงี้นะ
คนละอันกัน
Let it go
Let it go ไม่ว่าเธอจะไปไกลแค่ไหน ปล่อยมันไป ให้ไปไกล
ใช่
เราจะมีในวัน
ไม่เอาคีย์หน่อย
อามาทำ frosting กัน
ค่ะทำ frosting ค่ะก็ตอนขั้นตอนแรกนะคะก็จะแช่ชา Earl Grey ลงไปในน้ำอุ่นก่อนค่ะ
แช่ชาลงไปในน้ำอุ่นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องร้อนก็ได้แค่อุ่นๆพอเนาะ
ค่ะก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปในวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ
เอาเร็ว น้ำตาหลอก
Yes chef
ค่ะเย้
นี่ไม่ลืมไม่ลืม
เพื่อละลายนะคะ
เชฟพลอยทำไมถึงชื่อพลอยฮะการ
ไม่เอาเลยชื่อพลอยนี่ไม่ตั้งเป็นชื่อลูกเด็ดขาด
ไม่ชอบชื่อพลอยเลยเหรอ
ไม่ตั้งเป็นชื่อลูกเลยแหละ
ไม่ตั้งเป็นชื่อลูกเพราะชื่อมันเชย
จะไปซ้ำกับชื่อแม่เขาจะไปซ้ำกับชื่อแม่เขาจะไปซ้ำกับชื่อแม่เขา
ทำเหมือนขั้นตอนที่เราทำอันแรกเลยค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้พักไว้
ใช่แล้ว
อันนี้พักไว้ก่อน ปั่นเหมือนเดิมเหมือนตอนขั้นกระบวนการแรกเลย
ใช่แล้ว ขั้นตอนแรกเลย
อันนี้ปั่นเหมือนตอนแรกเลย เฮ้ยคุณใส่น้ำนี้ไปแล้วเหรอ เขาใส่เนยอย่างเดียว คุณเลยเชฟเป็นหนึ่งขั้นนะคุณข้ามช็อตนะ คือเป็นแนวนั้นเลยรู้เยอะดิ
ไม่รู้เห็นเชฟเทอะไรแบบแบบ
ถูกไหม
ไม่ใส่ยังไม่ได้ใส่โอ้ย
ได้ไหม
เสร็จแล้วก็เอาตัวที่เป็นแบบเมื่อกี้ถุงชาที่เราเอ่อแช่น้ำร้อนไว้นะคะเราก็จะบีบลงไปในนี้
ไม่เป็นไรเราทำไปแล้ว
อ๋อต้องบีบ
อ๋อแล้ว
เอ้ย
ไม่ต้องใส่ถุงมือ
เออลืมไปว่าพี่ตั้มเทไปแล้ว
ตอนนี้เราทานแล้ว แต่เย็นๆใจเย็นเราวิธีกระบวนการเดียวกันอยู่
โอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็รอประกอบร่างอย่างเดียวแหละ
ครับ
อ่า
โอเค เป็นไง
เอาละฮะตอนนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับทั้งสองเมนูนะครับที่ทำพร้อมๆกันนะครับวิคุณแอบจับไม่ได้แอบจับ
มันมันมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะเทอะ
แอบจับตีมือแอบจับตีมือตีมือนี่ เสร็จแล้ว
อ่าสวยงาม
เฮ้ยไม่ต่างนะ
ไม่เท่า
ของคุณดูดีนะ
ดูดีแหม
ของคุณดูดีนะ
มองกระดอเบอร์
โอเคค่ะ
อ่ะเชฟเชิญครับ
มาขอตัดแล้วนะคะ
น่ากินจัด
ค่ะ
ผลไม้ไม่ให้เลยไม่ให้กินแก้มผลไม้เลยคือให้หนึ่งชิ้นแบ่งกันเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จค่ะ
อืม
อ่า
เหมือนเอาเชฟมาแกล้ง
<laughs> อ่ะ
พี่ก่อนเลย
ผมก่อนนะ
อุ้ย <laughs> เหมือนแข่งอีกรอบ <chuckles>
คุณเป็นเชฟเบเกอรี่จริงๆเหรอ
จริงสิคะ โอ้โห
นี่คือเค้กที่ต้องบอกเลยว่า กลมกล่อมที่สุดกลมกล่อมที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมา
ขอบคุณค่ะ
คุณเคยดูไหมเชฟแบบกอร์ดอนแรมซี่อะไรพวกนี้แบบ
<laughs>
กลมกล่อมไป
ฮะ
นี่เขามีเขามีจังหวะจังหวะ
กลมกล่อมไปเพิ่งเคยได้ยิน
กลมกล่อมไป
นวลนวลไป
นวลไป
มันลื่นคอไปหน่อย
อร่อยไปอีก
อืมมัน
อร่อยไป
มันต้องหยาบกว่านี้นิดนึง
กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเชฟเหรอ
อย่าพูดแรงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
เธอคือเชฟที่ดีที่สุดในชีวิตที่เป็นขนมหวานในชีวิตฉันเลยค่ะตบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มันมันไม่ได้หวานนำเว้ย
ชีวิตพี่แคบพี่ต้องพูด
เฮ้ย ไม่ไม่
เนี่ย กูไปไม่ได้ละ
ไม่ได้หรอก
กูจะไปต่อตรงนี้ไม่ได้ละต้องมาจมกับฝั่งนี้ไม่ผมว่ามันไม่ได้หวานจนเกินไปมันมีความแบบความเปรี้ยวมาตัดมีความหอมของแบบกลิ่นแบบ
ค่ะ
แล้ว texture มันมีแบบกัดแล้วมันมีกึดๆคืออะไรอ่ะมันมี
โซ
texture เล็กๆใช่ไหมฮะ
ตัวที่เป็นเนยเกรย์ค่ะ ค่ะ
เอามันคือเนื้อของชา
ค่ะ
มันจะมีความแบบฟึดๆแล้วเนี่ยตอนนี้คือหมดละ หมดละเขาให้ชิมแล้วว่าวิเคราะห์พูดมาว่ารสชาติเป็นยังไง
มันนวล
เออ
แล้วหอมแล้วยิ่งกินกับผลไม้นะมันตัดกันพอดีมีความเปรี้ยวๆหอมๆยูสุ
ใช่
อืม
อันนี้คือกลมกล่อมแต่ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังมีจานนู้นจาน
ต้องเจอของคุณ
ต้องเจออีก
ไม่ผมว่าอย่างนี้นะถ้ากินกับพวกชาอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ยามบ่ายหรือว่ากินกับกาแฟเนี่ยเข้ามาก
<chuckles>
คราวนี้คุณพร้อมที่จะรับความจริงยัง
ขอบคุณค่ะ
พร้อมแล้วครับรับความจริงได้เลย
มา
มาดูว่าเมนูคุณเนี่ยรสชาติจะใกล้เคียงของเชฟพลอยหรือเปล่า
ครับ ไม่รู้นะว่ามีดเขาตัดเข้าหรือเปล่า
อ่ะให้เชฟเชฟเชฟชิมก่อนเดี๋ยวผมตาม
ได้ค่ะ
อืมของคุณนะผลไม้เยอะเลยตัวเองกินนะผลไม้เยอะให้คนอื่นสองชิ้น
ไม่ใช่
เนี่ยมีหกหกเจ็ดลูกเนี่ยห้าหกลูก
ก็เดี๋ยวบอกว่าให้น้อยอีกวันนี้ก็เลยให้เยอะค่ะ
อ๋อ
อ่า
นี่นะฮะ
ราสเบอร์รี่หรือเปล่า
แบ็คอันนี้แบล็คเบอรี่ใช่ไหม
ถ้าแบล็คเบอร์รี่มันจะ
บลูเบอร์รี่
มันจะ แบล็คเบอร์รี่อ่ะปุ่มมันจะเยอะ
อืมไม่มันโทรศัพท์เดี๋ยวเป็นไงอมอมไม่ไม่เคี้ยวเลยอมแล้วอม
เขาอร่อยเขาอยากให้มันอวนอยู่ในปากไงเพราะกลิ่นเนยเพราะความละมุนน่ะพี่ชิมก่อนเดี๋ยวเขารอรอเดี๋ยวรอเชฟ
พี่ฟ้าชิมก่อน
เอาเข้าแล้วเป็นไง <laughs> โอไม่เต็ง โอไม่เต็ง โอไม่เต็ง
เอาความจริงวะคะ
เอาจริง
<laughs> อร่อยค่ะพี่ตั้มนี่ทำครั้งแรกจริงปะเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
โอ
สรุป้โอไหมแตง
ย โอค่ะ
เอ๊ะ
ไม่แต่ของตั้มอ่ะมันอร่อยกลมกล่อม
อืม
แต่ความเปรี้ยวแหลม มันขายความเปรี้ยวแหลมขึ้นมาหน่อยไหม
อืม
ผมไม่เชื่อหรอก
แต่ของคุณ เอ้ยคุณลองชิมของคุณเองของคุณจะเปรี้ยวมันจะแบบมันจะจางหน่อยมันจะเฟดลงมานิดนึงแต่ว่ามีมีเครื่องความเปรี้ยวหอมมี
โอ้
ก็จะ spoil ตัวเองกันไหม
ชิม ไม่ต่าง แต่ปลายมันจะมีความ
เออว่ะ
จังหวะ finish สุดท้ายอ่ะ
อืมมันไม่อืม
มันไม่มันไม่มีความ
มันไม่มีอะไรเปรี้ยวขึ้นมาโดดตัด
ใช่ ใช่นิดเดียวเป็นไงบ้างวันนี้มาทำขนมหวานครั้งแรกเบเกอรี่ครั้งแรก
เออ ผมไม่คิดว่าการที่ทำเค้กออกมาได้หน้าตาแบบนี้มันจะมันจะง่ายกว่าที่เราคิดเลย
อืม
ครับ
พี่อันนี้คือวิธีการที่มันง่ายและส่วนผสมไม่เยอะ
อืม
ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาก็จริงๆทำแล้วก็ทิ้งไว้
อืม
แล้วก็ออกมาแต่งหน้าคือมันเป็นกิจกรรมครอบครัวได้อันนี้ดี
สบายสบาย ครับ ครับ
ชอบมากฮะ
ที่สำคัญนี่ถ้าง่ายกว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณมีนี่นี่ใช่ไหมเชฟ
อาราลี่ เอ็ม ซี ที Butter ค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้ต้องเป็นแบบแบบไม่เค็มด้วยนะ
แบบไม่เค็มใช่ค่ะ
แบบไม่เค็มจะทำขนมหวานได้นะครับผมสำหรับใครนะครับถ้าเกิดว่าอยากกินเมนูไหนนะครับอย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ด้วยและก็ถ้าเกิดว่าชอบนะครับกดไลค์ด้วยใช่กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ
ใช่แล้วค่ะ
Zense Entertainment นะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า Yes Chef โอนะเตงสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ